ท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 ผู้คอยช่วยเหลือปกปักดูแลรักษามนุษย์ เชื่อกันว่าท่านคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์ และหนึ่งในนั้นเรารู้จักกันดีนั้นก็คือท้าวเวสสุวรรณ แล้วอีก 3 องค์ที่เหลือเป็นใคร ดูแลชะตาคนเกิดปีอะไรบ้าง ไปรู้จักกัน 1. ท้าวทัตตรสรักษาโลกทิศตะวันออก ปกครองเหล่าคนธรรพ์วิทยาธรนางไม้นางอักษร มือซ้ายนั้นทรงพิณ เป็นเทพแห่งความสุขความสำราญ ใครเกิดปีนักษัตริย์ปีชวดฉลูขาน ให้บูชาด้วยผลไม้เช่นแอปเปิลส้มกล้วย 2. ท้าววิรุฬหกรักษาโลกทางทิศใต้ มีอสูรเป็นบริวาร รูปร่างสูงสง่าหน้าเกรงขาม มือขวาทรงทวนเป็นเทพแห่งการคุ้มครองสำหรับคนเกิดปีนักษัตริย์ ปีเถาะ ปีมะโรง ปีมะเสง ให้บูชาด้วยขนมไทย เช่นทองหยิบทองหยอด 3. ท้าววิรูปักษ์รักษาโลกทิศตะวันตก เป็นเจ้าแห่งพญานาค สวมมงกุฎมียอดนาคสามเศียร มีหนวด ประทับยืนบนแท่นฐานประดับด้วยลายพญานาค เป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติ ใครเกิดปีนักษัตริย์มะเมียมะแม่ปีวอก ให้บูชาด้วยของประเภทเส้น เช่น สลิมฝอยทองเป็นต้น และสุดท้ายท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร เจ้าแห่งยักษ์ประจำทิศเหนือ ปกปักดูแลทรัพย์ของโลกมนุษย์ แววตาดุดันทรงอำนาจ เป็นเทพแห่งความมั่งคั่ง ใครเกิดปีละกา ปีจอ ปีกุน ให้บูชาด้วยของที่เป็นชิ้นๆ เช่น ขนมจีบซาลาเปา ขนมสาลี่ เป็นต้น ใครที่อยากไปสักการะท้าวจตุโลกบาลเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองในกรุงเทพก็มีอยู่หลายที่ เช่น วัดสุทัศน์ วัดสระเกศ วัดสุทธาราม วัดลาดสัทธาธรรม หรือวัดไผ่เงินโชตนาราม ใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็แชร์กันได้ไม่ว่ากัน